มือนี้ก็ส่งเข้ามาจากผู้ชาย ฮะ อายุ 21 เกิดวันที่ 27 กันยา นายภู อันนี้ก็ไม่รู้จักฮะก็ดูตามเส้น ก็อายุ 27 ตามเส้นลายมือนะ นี่เป็นมือซ้าย มือซ้ายเส้นชีวิตก็จะสั้น หรือว่าเส้นชีวิตเนี่ยก็หาย สังเกต ก็คือเส้นชีวิตเส้นนี้ฮะเกิดขึ้นมา พอถึงจุดนี้ก็เริ่มจางจางหาย แล้วหมายถึงว่าชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทั้ง บ้านเปลี่ยนทั้งที่อยู่เปลี่ยนทั้งการงานเกิดจังหวัดหนึ่งไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง แต่ในกรณีของคุณก็ เส้นข้างล่างเนี่ยก็คือจะไปต่อกับเส้นคือพอเส้นชีวิตหายก็ไปต่อเส้นข้างล่าง เส้นข้างล่างก็จะเป็นเส้นวาสนาคือเอาเส้นชีวิตไปต่อกับเส้นวาสนา แต่เส้นวาสนาของคุณก็ดี คือมันต่อกับเส้นหลักทรัพย์ ต่อแบบนี้ ก็ต่อกับเส้นหลักทรัพย์ ก็หมายถึงว่า ก็ไปสร้างเนื้อสร้างตัวมีหลักมีฐาน แล้วเส้นวาสนารวมกับเส้นหลักทรัพย์ก็หมายถึงว่าเป็นคนมีการงาน มั่นคงหรือไม่ก็ สร้างเนื้อสร้างตัวมีหลักมีฐานเพราะเส้นวาสนาเป็นเส้นหลักทรัพย์ หรือไม่ก็มีกิจการจากครอบครัวที่เป็นหลักฐาน แต่อาจจะทำงานทำการอาจจะไม่เลือกอาชีพก็ได้เพราะว่าเส้นชีวิตเนี่ยขาด ฮะ เส้นชีวิตเส้นวาสนาก็เป็นวาสนา ก็น่าจะมีหน้าที่การงานมั่นคงแต่เส้นวาสนานี่ขาดใต้เส้นสมอง มีส่วนที่ขาดอยู่ ขาดแค่แบบนี้ก็การเงินมีปัญหา ลงทุนก็เจ๊งละ หรือไม่ก็การงานมีปัญหาหรือไม่ก็ มีปัญหาเรื่องการเงินละ เส้นวาสนาที่ขึ้นไปก็ชนเส้นสมองรู้สึกว่าจะชนเส้นสมองมันจะ ขาดช่วงอยู่เหมือนกันนะก็ เป็นคนมีหัวการเงินนะจะอยากจะชอบลงทุน เพราะชนเส้นสมองก็ช็อตเส้นวาสนาลงกับเส้นสมองก็หมายถึงว่า สมองมีการอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหรือว่าอยากจะ มีอะไรที่มัน ต้องคิดตลอดต้องเป็นเส้นวาสนาชนเส้นสมอง วาสนารวมกับเส้น วาสนารวม วาสนาเป็นเส้นหลักทรัพย์ เส้นวาสนามีลักษณะโค้งคุณก็เกิดมาไม่น่าจน ก็เกิดมาไม่น่าจนเพราะเส้นวาสนาเป็นเส้นโค้งก็ได้เยอะๆก็ได้เรื่อยๆไม่น่าจน ไม่น่าจนเลยแต่เงินก็หมดตัว หรือว่ามีปัญหาการเงิน เส้นสมองก็เป็นเกาะ เล็กๆน้อยๆ เป็นเม็ดกลมๆเล็กๆ ว่าเป็นคนมีความเครียดก็มีปัญหาเกี่ยวกับการทำมาหากิน เส้นวาสนาหมดตัวในโค้ชชีวิต ก็ เป็นคนการเงินมีการหมุนเร็วฮะอาจจะได้มาแล้วก็หมดไปรวดเร็ว มือก็เส้นน้อย เส้นน้อย เส้นไม่น้อยคือเส้นมันมือมันขาวแล้วเส้น เล็กๆเนี่ยพยายามจะมองก็ มองไม่ผ่านนะ สมองรู้สึกว่าสมองจะสั้นไปนะ จะไม่ค่อยก็ไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่ เป็นคนสติปัญญาพอดีฮะแต่เป็นคนไม่ค่อย เฉื่อยชาไม่ค่อยเอาเรื่องเอาราว หรือว่าเป็นคนไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านเลย เส้นสมองก็จะสั้น ไม่ได้ ก็คือจะเป็นสนใจแต่เรื่องราวของตัวเอง ไม่เอาเรื่องราวของคนอื่น ลักษณะคมเหมือนเข็มอย่างเงี้ยนะ ลักษณะตรงนี้มันเหมือนก็จะเป็นเส้นปะๆบางๆไปหรือเปล่าเขาไม่รู้ผมก็มองไม่ออก รูปที่ถ่ายมาก็ไม่ได้ชัดสักทีเดียว มือเส้นหัวใจเป็นลักษณะแบบโค้งลง แล้วเส้นคู่ตัดเยอะ เจ้าของมือ ก็น่าจะได้เสียกับผู้หญิงหลายคน เพราะเส้นหัวใจมันซื่อ หักลงแล้วมันมีเส้นคู่ตัด การที่ว่า เส้นหัวใจไปแบบนี้ก็ น่าจะเป็นคนมีคู่ หรือ ได้เสียกับผู้หญิงง่าย เส้นหัวใจเป็นเกาะก็หมายถึงก็ไม่ใช่ว่า ทีก็ เราก็เป็นชู้กับเขาเขาก็เป็นชู้กับเรา เขาก็ไปมีผู้ชายอื่นคุณก็ไม่มีผู้หญิงอื่น เส้นวาสนาที่ขึ้นไปฮะ ก็เกิดจากเลยเลาะเหมือนกับเหลื่อมๆกับเส้นข้างล่างอยู่หน่อยหนึ่งครับไม่ใช่ต่อเป็นเส้นเดียวกัน เหมือนจะเหลื่อมๆอยู่กัน ก็มีก็ทำงานสบายเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเส้นสมอง ไม่ก็มีกิจการที่เกิดขึ้นจากสมอง เส้นตัวนี้ก็ จะรู้สึกว่าจะเป็นเส้นขัดขวาง ขัดตรงนิ้วชี้ เขาเรียกว่า เส้นทำให้ไม่ เส้นสกัดดาวรุ่ง ทำให้ เกิดอุปสรรค แล้วทำให้เป็นคนมีความคิดความอ่านออกนอกลู่นอกทางด้วย เส้นเขาเรียกว่าเส้นอะไรไม่รู้นะแต่มันเป็นเส้นขีดขวาง ทำให้หน้าที่การงานถูกสะดุด หรือว่าคนมีความคิดความอ่าน บางอย่างขาดเหตุผล หรือขาดวิจารณญาณ ขาดความมีวิจารณญาณนะเพราะมันตัดสูง เป็นเส้นที่ขีดขวางแต่มันขีดขวางสูงมัน ทำให้เป็นคนแบบ เห็นผิดเป็นชอบอะ แต่ก็จะเป็นคนไม่หยุดนิ่งนะเป็นอยากทำนู่นทำนี่ คิดเรื่องของคนอื่น แต่ไม่เอาเรื่องคนอื่นเหมือนกัน เส้นเกียรติยศก็มีเป็นคน มีหน้ามีตา เส้นเกียรติยศมีลักษณะยาวมีลักษณะไปยาวก็หมายถึงว่ามีเกียรติยาวหรือไม่ก็ทำงานที่ไหนก็ ทำไปยาวๆหรือว่าอยู่ในสาขาอาชีพอะไรก็ จะเก่งในเรื่องนั้นไปเลยเพราะว่าทำเรื่องนั้นอยู่ยาวนาน มือเส้นก็มันก็อ่านยากเพราะว่า ผมพยายามมัน ผมก็ผิดเองที่ไม่ให้คุณถ่ายเข้ามา ชัดๆแล้วผมก็จะ เป็นคลิปนี้ก็จะเป็นแค่พูดเฉยๆพูดโดยไม่ได้พูดคุยกับคุณเป็นพูดฝ่ายเดียวแล้วจะเป็นอีกทีหนึ่งก็จะเป็นคุยกับ คุณอีกที เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นตัดขวางก็ช่องเสียหาย ก็หมายถึงว่าคุณก็มีเรื่องราวเสียหายทางการเงินดูความรั่วไหลทางด้านการเงินอยู่ตลอด หรือชีวิตมีความเดือดร้อนอยู่บางเรื่องบางอย่างอยู่ตลอด เส้นพุทธก็จะเป็นเส้นเล็กๆก็ของมือก็พูดจาเจจาเก่งนะ สื่อสารพอใช้ได้ เส้นคู่ไม่ได้มีลักษณะเหมือนเส้นเสียนั้นก็การได้คู่ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นเรื่องคู่เขียนไว้เฉยๆว่าเป็นมีคู่ แล้วเราก็ไม่ผมก็ไม่รู้จักประวัติเจ้าของ เส้นคุ้มกันมีบ้าง มี มือจะเป็นประเภทมือนิ่มคนจะเป็นประเภทผู้ชายประเภทมือไม่ ได้หยาบมาก สังเกตเส้นตรงเนินสุขก็จะตัดเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นคนมีครอบครัวเยอะ หรือเป็นคนเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องอยู่ พอเยอะ แต่เป็นคนเนื่องจากเส้นชีวิตเนี่ย หายก็คือจะเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองนะ หรือว่าเป็นคนขาดความอดทนอยู่เหมือนกัน เส้นร้อนใจเหวี่ยงออกจากเส้นวาสนา การงานมีถูกกดดัน มีปัญหาเรื่องการงาน หรือมีความร้อนใจในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องการงาน แต่เส้นวาสนามีลักษณะโค้ง เจ้าของมือจึงมีฐานะว่าน่าจะ ไม่จนนะ แต่ ไอ้ตรงที่ติดจะรวยมันเส้นวาสนามันขาดอยู่ตรงเนี้ย และเส้นอุทิศไม่มี เส้นวาสนาก็เรื่องการงานหน้าที่การงานก็ผิดหวังเพราะลักษณะเส้น หมายถึงว่ามีตำแหน่งการงานที่ดีแต่บางทีก็ผิดหวังก็คือ ไม่ไปลุไม่มี ไม่ได้ 100% เพราะมีเส้นเอียงมาปิด อย่างมือคุณก็ เส้นน้อยอ่ะ เส้นน้อย ก็จบมือซ้ายไปแค่เนี้ย ลืมไปก็เส้นชีวิตตอนปลายเป็นเส้นหลักฐานโค้งลงเนินหลักฐาน เจ้าของมือจึงมีบ้านมีที่อยู่ ได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งเป็นรวมกับเส้นวาสนาเป็นเส้นหลักฐานด้วยอาจเจ้าของมืออาจจะมีกิจการมีการเงินที่มาจากหลักฐาน หรือมีการหาเงินจากบ้านเช่าหรือ กิจการที่มาจากหลักทรัพย์